สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พาคุณผู้ชมมาที่ฟาร์มแพะนารินฟาร์ม อี พี ที่เท่าไหร่ละสี่ห้าแล้ว ตอนนี้มาเยี่ยมชมฟาร์มแพะมาเก็บข้อมูลครับ มาศึกษา ร่วมกับคุณลุงแพทย์ครับ โอ้ย แพะนี่ออกลูกเยอะจริงๆเนาะคุณลุงแพทย์เนาะสวัสดีครับคุณลุงแพทย์ครับ
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้แต่งตัวหล่อนะวันนี้นะ
<chuckles> นอน มันอากาศเย็น
ไป ไปไหนมาไปเที่ยวที่ไหนมา
ไม่ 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 ไม่ค่อยสบายเลยนอน
ไม่ค่อยสบาย ทำงานหนักไหมล่ะช่วงนี้ลุยหนักไหม
มันหนักตอนช่วงเกี่ยวข้าวอะ
ช่วงเกี่ยวข้าว
อืม ครับ
เกี่ยวข้าวนี่มีเกี่ยวเองหรือว่ามีมีจ้างคนงานบ้างไหม
มันมีเวลามีทำสองที่นะ ที่หนึ่งก็
มีมีอยู่สองแปลง
อา มี สอง แปลง แปลงหนึ่งก็เกี่ยวเองหมด แปลงหนึ่งก็จ้างรถเขาเกี่ยว
ให้เขาเกี่ยวให้เลย
ครับ ให้เขาเกี่ยวให้
แล้ว
เอาไม่ทันเลย คนเดียวเอาไม่ทัน
เอาไม่ทัน
เอาไม่ไหว
ข้าวมันสุกเร็วพร้อมๆกัน
อา สุกพร้อมกัน
อืม แล้ว
เอ
แต่ละวันนี้ได้ได้ไปไหนบ้างนี่ครับคุณลุงแพทย์นี่
ตอนนี้ไม่ได้ไปไหน รอแต่ตักกฐินให้อาหารแพะอย่างเดียว
อืม แต่กฐิน ตอนเช้าก็ไปดูไร่ดูนาบ้างไหมหรือยังไง
ไม่มี ไม่มีได้ ไม่ได้ ไม่ได้ไปแล้ว เสร็จหมดแล้ว
ไม่ได้ไปแล้วเสร็จ
ก็รออ่า
ขึ้นเล้าหมดแล้ว
ตักกฐินมาไว้ แล้วก็มาทำความสะอาดตอนเช้าเนี่ย อย่าง
อืม
กิ่งมันนะ ก้านมันน่ะ
ครับทำความสะอาดบ้าง
มันกินหมดแล้วแล้วก็เราต้องเก็บ อืม
ทำความสะอาดเก็บ
เก็บออกไปทำความสะอาดเผาให้หมด
เก็บเศษออกให้หมดเนาะ
แล้วก็ เอามาใส่ไว้ใหม่
อืม
นะ แล้วก็ตอนเย็น ตอนเที่ยง ตอนอะไรก็เอามา เอามาทิ้งไว้ให้มันก็ได้
อืม
ถ้าเราจะมีธุระไป เราก็ไปใส่ไว้เยอะ ๆ ถ้าเราไม่ไปไหนก็ทยอยให้มัน
อืม ให้มัน
อ่า มันจะได้กินได้หมดน่ะ
อืม
จะได้กินหมด
แพะเนี่ยช่วงหน้าหนาวนี่ตกลงเลี้ยงง่ายหรือเลี้ยงยากนี่ครับช่วงหน้าหนาวนี่
มันผมว่ามันไม่ยากนะ เท่าที่เลี้ยงมา
อืม
ไม่มีปัญหาหรอกครับ ไม่มี
เพราะว่าเราเราชำนาญแล้วแต่ว่าเกษตรกรบางท่านที่จะเริ่มใหม่เนี่ย
อา อา เริ่มได้เลย
เริ่มได้เลยเหรอครับ
อา เริ่มได้เลย ไหน ๆก็ร้อนแล้ว
โทร โทรมาคุยกับคุณลุงแพทย์ได้
ครับ โทรมาได้แต่ส่วน <chuckles>
ติดต่อเข้ามาได้มาเยี่ยมที่ฟาร์มก็ได้เนาะ
เออ แถวเมืองลแถวเมืองเลยก็ติดต่อมาเยอะเหมือนกันนะ
คำแนะนำ
แต่เขาเข้ามาแล้วก็ไม่เจอช่วงนั้น ทำนาไง
ทำนา
อืม ว่าก็คอยดูนี่แหละ
ก็
ดูเรา
พอดีเบอร์โทรคุณลุงแพทย์ก็ไม่ได้เตรียมไม่ได้ไว้ที่ฟาร์มไง
จะอา
ก็โทรหา
ใช่
โทรหาลูกสาวอยู่ที่กรุงเทพด้วยไง
อา โทรหาลูกสาวกรุงเทพ แล้วก็ลูกสาวคน
เออ ก็เลยติดต่อกันก็สวนทางกันนิดนึง
ส่วนมากผมก็ไม่ค่อยพกโทรศัพท์หรอก เพราะว่าทำงานนี่ไม่ ไม่ ไม่พก ไม่ทำ
ไม่ได้พกเลยก็โทรหาลูกสาวได้เลย
ไม่เก็บ <chuckles> โทรหาลูกสาวได้เลย
อืม
แล้วลูกสาวจะโทรติดต่อมาเอง
ติดต่อมาเอง
<chuckles>
แล้วไอ้ ตอนนี้ก็ขยายฟาร์มปีใหม่นะบอกว่าคุณลุงแพทย์จะขยายฟาร์มเพิ่ม
ใช่ จะ ข ขยายฟาร์มเพิ่ม จะทำไอ้ฟาร์มให้ใหม่
อืม
จะทำ
ตรงไหนตรงโน้นเหรอ
โรงเรือนให้ใหม่
ตรงโน้นเหรอ
อา ทำตรงนู้นน่ะ
โรงเรือนตรงนั้นมันก็มีอยู่แล้วสองโรงเลยนี่
อันนั้นมันเก่าแล้ว ไม่เอาแล้ว
โอ้จะโละใหม่แล้วก็จะทำโรงเรือนให้แข็งแรงขึ้น
จะเอาเอา อ่า แข็งแรงขึ้นแล้วก็
จะทำทำแบบนี้เลยไหมเสาปูนนี่ไหมเลยไหม
ว่าคิดว่าจะทำ กับพื้นเลยอะตอนเนี้ย ก็ก็ก็
ตอนนี้จะเลี้ยงกับพื้นแต่ว่าให้มีหลังคาใช่ไหม
อา ใช่ แต่ก็ทำแค่อย่างงี้ให้มันนอน ขึ้นนอน
อ๋อ
เออ
เอาอย่างนั้นเลยใช่ไหม
มาจะเอาอย่างนั้นนะต่อไป
อย่างนั้นดีกว่าไหม
เพราะว่าเวลาจะทำเป็นช่องๆยอกเวลาแค่คลอดลูกมาแล้วก็แยกออก แม่นี้ออกคลอดมาก็แยกออก
อืม ก็คือการทำการทำโรงเรือนที่มียกยกสูงขึ้นเนี่ยมันจะมีต้นทุนเปลืองตรงตรงนั้นใช่ไหม
อา ใช่ <chuckles> ทำง่าย
แต่ถ้าเราเราทำเป็นที่นอนเฉพาะที่นอนก็ให้เขาขึ้นเป็นเป็นเป็น
ๆอามันก็กระโดดขึ้นไปนอนเอง
อ่าที่นอนเราก็อาจจะทำเป็นซุ้มเป็นนั่งร้านอะไรสักหน่อยขยับอะไรเรายกได้
อาทำ ทำเป็นซุ้มก็ได้ซุ้มยกได้ก็ได้ซุ้มอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมอย่างที่ไอ้ดาราฟาร์มแล้วก็
อืม อืม อืม
ทำเล็กๆเป็นช่องมันขึ้นนอนขึ้นนอนปล่อยเลยปล่อยให้มัน
อืม ก็อยู่ในพื้นที่อ่าพื้นดินก็ได้
อืมในพื้นที่ก็ ใช่ มันง่ายจะตายทำยังไงก็ได้ทำโรงเรียนไม่จำเป็นต้องทำอย่างสวยหรูอืมเอาไม้ไผ่มาทำก็ได้
อืม แต่แต่โรงเรือนบางโรงเรือนเขาก็ทำยกขึ้นสูงแล้วก็มีเสาปูนมีนู่นมีนี่ขึ้นมาก็ต้นทุนก็เลยสูง
อืม ต้นทุนสูง
อืม
ถ้าเราคิดจะ เราจะเลี้ยงเริ่มเลี้ยงเนี่ยหาไม้ไผ่อะไรมาอะไรก็ได้ทำกับเป็นห้างกับห้างนาเราอะ
เอ่อ
อืม
คุณลุงแพทย์มองว่าเราทำรั้วกั้นให้ดีหน่อย
ใช่
เป็นตะข่ายหน่อย
แต่เอาออกมา
แล้วทีนี้โรงโรงเรือนเนี่ยก็แค่มีมีมุงหลังคา
อามุงหลังคาให้มัน
แล้วก็มีไอ้นั่งร้านให้เขาขึ้นนอนได้แค่นั้นเอง
อาเอาแค่ทำแค่อย่างนั้นนะให้มันนอน
แค่นั้นเองพอแล้ว
แค่นั้นพอได้
เอ่อส่วนส่วนพื้นดินนี่เราก็อาจจะนั่งร้านอาหารก็อาจจะยกขึ้นนิดนึง
อืม
แล้วก็ไอ้โรงนอนก็มีมีต่างหากอะไรเงี้ยอืม
ใช่เออเราเวลาเรา เราจะเราทำให้ แคร่นะพูดง่ายๆ
อืม
แคร่ให้มันแล้วก็ยกออกไปทำความสะอาดข้างล่างได้สง่ายสบาย
ได้ เรายกออกยกเข้าได้พูดง่ายๆ
ยกออกยกเข้าได้
แสดงว่ามีแค่ที่ยกสูงสักหน่อย สักสองสามตัวก็ได้ให้เขาขึ้นนั่งให้นอนเนาะ
อา ใช่มันอา จะขึ้นนอนขึ้นเวลากินอิ่มก็ขึ้นไปนอนเล่นเวลากลางคืนมันก็จะนอนเองของมัน
อืม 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 แล้วทีนี้ก็คือมันลดต้นทุนพูดง่ายๆอันนี้
ลดต้นทุนพูดถึงให้เราประหยัด
สำหรับมือใหม่เนาะ
ใหม่ๆเราก็ค่อยขยับขยายเอา
อืม
เวลาเราได้มาเยอะๆเราจะทำ
ขอให้เขามีที่นอนได้
สวยๆ อืม
ขอให้เขามีที่นอนได้เนาะ
ได้
ก็มือใหม่ คุณลุงแพทย์มองว่าไม่ต้องลงทุนเยอะถ้างั้นน่ะ
ไม่ต้องลงทุนเยอะเราก็
เอาที่
วัตถุดิบแถวบ้านเราหาง่าย
เอาง่ายๆก่อน ใช้ไม้ไผ่ทำนั่งร้านขึ้นมาทำเป็นแคร่สักสองสามตัว
ๆทำเป็นแค่ใช่
ให้อาหารด้วย
อา
แล้วก็ทำเป็นโรงนอน
ใช่
อืมยกสูง
ให้อาหารก็ทำเป็นห้างอย่างงี้แหละทำเป็น
อืมเนี่ยครับทำประมาณเนี้ยใช่ไหม
ห้างให้มันอย่างงี้แหละอาใช่ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้ก็พอแล้ว
อา
แต่ว่าเขาชอบนอนในในที่ยกขึ้นมาสูงๆนิดหนึ่งอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็หาทำเป็นแคร่ให้มันนอนมันก็นอนแล้วก็นอน
อืม ถ้าทำอย่างนี้อ่ะลงลงเรือนอย่างนี้มันก็ต้นทุนมันก็สูง
ต้นทุนสูงหมดเยอะ
แล้วก็ มันก็แข็งแรงอ่ะนะช่วงช่วงหน้าฝนนี่มีลมมีอะไรมามันก็แข็งแรงมันก็ดีอีกแบบนึงแต่ว่าเราเรายังไม่ต้องลงทุนเยอะขนาดนั้นก็ได้
ใช่ อาเราทำเพิง ดีๆมันก็อยู่ได้แล้ว
อืม
อืม
ไอไอเพิงของเรานี่ก็ก็ดูแล้วเนี่ยก็ใส่น็อตใส่อะไรเนี่ยตรงตรงเนี้ยหลังคาเนี่ยนะ
อ่า
อันนี้ก็สำหรับไอ้บังบังฝนในช่วงหน้าฝน
ใช่
ให้อาหารข้างล่างนี่ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่อาหารข้างล่างได้มันจะลงมามันจะได้กินเลย
อืม
มันจะไม่ได้ไปออกมาเหยียบ ตมเวลาเหยียบน้ำ
อันนี้ก็จำเป็นเหมือนกัน
อืมเหยียบน้ำเหยียบตนนี่มันก็ไปเลย
นี่ใช้เสาไม้ธรรมดานี่ ไม้ไม้ยูคาธรรมดาอืม
เสาไม้โยคาไม้โยคา แล้วก็เอาปูนทับข้างล่างไหม
ปลวกกิน
มันปลวกกิน
อืม แล้วก็ต้นทุนเราก็ไม่ได้อะไรสูงมากมาย
ไม่ถ้าเรามีแค่ ซื้อแพะมาสัก
อืม
สามตัวสี่ตัวแล้วแต่เรา
อืม
ง่ายๆทำแป๊บเดียวเอง
เอาเอาให้มีต้นทุนที่ต่ำไว้ก่อนเนาะ
อาจจะบนทำไปก่อน
ส่วนส่วนการดูแลสุขภาพหน้าหนาวนี่ก็มองว่าไม่ได้มีปัญหาใช่ไหมคุณลุงแพทย์
ไม่ครับไม่มีปัญหาเลย
ก็ดูแลกันไป
อ่ามาอย่างเก่งมันก็เป็นหวัดแล้วก็ฉีดยาให้มันก็หาย
เหรอ
มันจะมีน้ำมูกเหมือนคนเรานี่แหละ
แพ้อากาศนิดหน่อย
ก็ยาก็ก็ก็ยาก็ครับยาแก้หวัดของเรานี่แหละของคนนี่แหละ
อื ม
ให้มัน เอามาฉีดให้มัน
ก็มีบ้าง
อ่าก็มีบ้าง
เนาะก็มีบ้างเนาะสุขภาพตรงนั้น
ส่วนน้อย เพราะแพะมันเป็น สัตว์ที่เลี้ยงง่ายผมว่าเลี้ยงง่ายที่สุด
อืม
ผมว่าดีกว่าเลี้ยงหมู
เหรอ
ถ้าเลี้ยงหมูนี่เราจะ
เปรียบเทียบใส่หมูอีกแล้ว
เปรียบเทียบหมู
<laughs> ก็คือหมูนี่
เราต้องซื้อหัวอาหารกินรำถ้าเรามีโรงไม่มีโรงสีเราทำไม่ได้หรอก
หมูหมูนี่เป็นยังไง
เลี้ยงไม่ไม่ไม่ได้ผลหรอก
ถ้าไม่มีโรงสีเหรอ
อ่าต้องมีโรงสี สีก็มีรำไง
อืม
เราต้องซื้อรำนะซื้อหัวอาหาร ซื้อทุกวันด้วย
แล้ว บางโรงสีเขาก็ไม่มีไม่มีให้เรานะลำอ่ะ
บางทีก็ไม่มีขายเขาก็เก็บไว้
อืม
หมูเขากินหมด หายาก
เหรอ
อ่าถ้าเลี้ยงแพะนี่มันกินหญ้าเราไม่มีกระถินแล้วก็ปล่อยให้ไปกินหญ้าปล่อยไปเลี้ยงเองได้นะ
อืม
มันจะเป็นฝูงไปแล้วเดินตามมันไปแล้วก็ดู
อืม
เดินตามมัน หาปล่อยกินหญ้าก็ได้ถ้าไม่มีกระถิน แต่มากกระถินบ้านเรามันเยอะ
กฐินช่วงหน้าแล้งมันจะไม่ค่อยมีนะสิ ตอนนี้นะ
หน้าแล้งไม่มีหน้าไอ้ หญ้าก็ไม่ค่อยมี
หญ้า
ถ้าเราต้องปลูก
หญ้าเนเปียเราเป็นไงบ้างอ่ะคุณลุงแพทย์ได้หญ้าเราเป็นไงบ้างเยอะไหม
ฮะ ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่ได้ปลูกเลยมัน
อืม
หาให้ให้กินอย่างนี้ดีกว่า
แล้วช่วงนี้อ่าก็ยังพอพอได้อยู่หญ้าเนี่ย
พอได้ครับ ช่วงนี้ได้
อืม
ได้ไปอีกนานอยู่ แต่ถ้าหญ้านี่ต้องรดน้ำให้มันทำไอ้นั่นนะถ้าไปหาเราปลูกหญ้านะ
อืม อืม
หน้าแล้งเราก็ต้องรดน้ำเออสปริงเกอร์ให้มันเราปล่อยให้มันกินเป็นช่องเป็นช่องไปแล้วก็
เราต้องมีน้ำสปริงเกอร์รดน้ำดีๆเนาะ อืม
ดีแต่แต่แต่ไม่ได้ทำเราไม่ได้ทำงานหรอก
อืม อืม ส่วนใหญ่ก็ก็ยังต้องดูแลอันนั้นกันอยู่เนาะ
อืมเห็นไหมแต่ละตัวน่ะ อ้วน
อ้วนเลย
แข็งแรง
อืมกินนี่เปลือกกระถินจนเกลี้ยงหมดแล้วนะ
เกลี้ยงหมดแล้วจะกินอีกแล้วนะเหลือนะก็หมดแล้ว
อืม ทีนี้อันนี้ก็แบ่งไว้เป็นรอบเย็นเหรอ
อ่ารอบเย็น <laughs>
แต่จริงๆแล้วถ้าเอามาตอนนี้ก็หมดแต่ว่าเราไม่อยากให้เขากินเยอะจนเกินไป
หมด ให้มาพักผ่อนแล้วไปเป็นนอนขึ้นไปนอน พักผ่อน
อืม แสดงว่าแต่แต่ละมื้อนี่ไม่ต้องเป็นไม่จำเป็นให้เขาอิ่มมากจนเกินไป
ใช่
คุณลุงแพทย์ไม่ได้ไม่ได้เอาฟางมาช่วยเลยเพราะว่าเพราะว่าเขาไม่กินหรือไง
เอาเคยเอามาให้เราไม่กินเลย
ไม่กินเลยเหรอ
ก็เลยไม่ได้สนใจ
ไม่กินเพราะว่าเขาเห็นกฐินอยู่ในรถเยอะไหมไหม ครับ
<laughs> เขาไม่เคยกินมั้ง ปกติหญ้าแห้งอะไรมันก็กินนะ
เออหรือว่ามันมันมันต้องหมักต้องอะไรให้มันไหม
ไม่รู้เลยไม่ได้ไม่เคยทำเลยพวกนี้
อ่า
เพราะว่าเราไม่มีความรู้ในด้านนี้
นี่ครับอันนี้เอ่อ
มีบาง
บอร้อยเลยนี่
อ่าสวย
สวยเนาะ
อ่าอย่างนี้แหละ
ท้องใหญ่จังอะ
ท้อง
ใหญ่อย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
มันท้องไง
อ๋อ
ท้อง
เขาท้องใช่ไหมนี่
อ่าท้องหลายเดือนแล้วเนี่ย
เขาท้องหลายเดือนแล้วใกล้จะออกแล้วนี่
ใกล้แล้ว
แต่ตอนนี้ขาก็แข็งแรงจังเนาะตัวนี้
แข็งแรงตัวนะไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่เคยได้ดูแลเลย
อืมแล้วตัวนี้อะไรเนี่ยท้องแล้ว
ท้อง
อันนี้ก็ใกล้จะออกแล้วนี่
ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนั่นก็ท้อง
อ่า
ไม่ท้องแต่ตัวนี้
อันนั้นก็ท้องแล้วเหรอนั่นน่ะ
ท้องแล้ว
อันนั้นอันนั้นครบครบท้องแรกไหมเนี่ยครบแปดเดือนหรือยัง
ที่ไม่ท้องแรกยังไม่ถึง
ถึงแปดเดือนไหมนั่นน่ะ
ไม่มันมันอ๋อตัวตัวมันเหรอ
อายุเขาน่ะ
เออตัวมันก็ประมาณนั้นแหละ
ไม่ใช่เขาเป็นสาวน้อยอยู่เขาท้องเหรอ
อายุมันนะ ท้องท้องสาวน่ะ
ท้องสาว
ตัวนี้แหละที่กระโดดขึ้นกระโดดลง
อ๋อท้องซะแล้ว
ท้อง <laughs> ท้องก็ยังกระโดดเหมือนเดิม
อ่า
เนี่ยมันขึ้นได้หมดละ
ตอนนี้เผลอเผลอแป๊บเดียวนี่ตัวเล็กๆนี่ก็ก็จะโตขึ้นมาเป็นสาวเป็นหนุ่มแล้ว
โตแล้วจะเป็นสาวแล้วนะนะ
อืม
เกิดช่วงโควิดนะ
อืม อืมเกิดช่วงโควิดนี่เหรอ
อ่าแกซื้อโควิดเลยนะ
ตอนนี้ก็จะอันนี้เป็นสาวใช่ไหมเนี่ย
เป็นสาวน้อยแล้ว
สาวน้อยอีกไม่หน่อยอีกไม่นานก็มีแฟนอ่ะดิ
อ่า อีกแค่เดือนสองเดือนก็มีแฟนแล้ว
อ่า <laughs> อีกสักเดือนสองเดือนก็มีแฟน
<laughs> เกิดช่วงโควิดพอดี
เหรอ
อะไรซื้อตังค์ซื้อให้โควิด
โควิดก็เออน้องโควิดเหรอ
อ่าน้องโควิดสวยสวยกว่าเพื่อน
เออ ดื้อด้วย
ดีออกไปข้างนอกนี่ก็ชอบออกไปกินข้างนอก
อืม
ยังไม่หย่านมนะน่ะ ยังกินนมแม่อยู่เลย
อืม อ๋อ เอ่อคุณลุงแพทย์มองมองในเรื่องการดูแลบำรุงก่อนช่วงที่เขาท้องนี่ดูแลยังไง ฟาร์มเรา
เอ้ความจริงมันก็ไม่ได้ดูแลอะไรมันนะ
อืม
ไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ดูแลมัน
ถ่ายพยาธิก็ถ่ายแบบไม่ต้องฉีด
อ่า ใส่น้ำมันก็
ไปใส่น้ำ
ให้ท้องก็กินได้หมด ไม่ไม่มีปัญหา
กินได้หมดเลย อืม
ท้องแก่ท้องอ่อนกินได้หมดกินน้ำไปเยอะ
เออแสดงว่าเขากินรวมกันหมดเลยที่ข้างใน
เรากินรวมกันหมดเลย
การตรวจเลือดเนี่ย ตรวจเลือดตรวจยังไงตรวจไอตรวจประจำเดือนหรือว่าตรวจ
ตรวจเลือดนี่เรายัง ไม่
ปีละสองครั้งใช่ไหมหรือหรือปีละครั้ง
เราจะตรวจตั้งแต่ซื้อมาเลย
อ๋อ
ทีเดียวเสร็จ
อืม
นอกจากก็ดูแลเรื่องพยาธิ
เรื่องพยาธิ
อ่า หกเดือนก็จะพยายามถ้าไม่มีใส่น้ำไม่กินก็ หกเดือนฉีดครั้งหนึ่ง
อืม
แต่เราก็ไม่ค่อยได้ฉีดหรอก เอาแต่ใส่น้ำให้กิน
ก็ก็ดูแลสุขภาพปกติของเรา
ครับ
อาหารบำรุงอาหารข้นนี่ของเราไม่ค่อยไม่ค่อยให้กินเท่าไหร่เหรอครับคุณลุงแพท
บำรุง อาหารเสริมเหรอ
อาหารเสริมอาหารข้นเนี่ย
ไม่เลยนี่ยังไม่ได้เคยได้กินเลยเพราะว่า
เหรอ แต่ตัวเล็กๆนี่เขาเขาไม่ใช่เขาอยากกินอยู่เหรอแล้วเราไม่มีให้เขากินเหรอ
ตอน
<laughs> หรือยังไง
ถ้ามีให้มันกินก็ไม่เหลือนะ
<laughs>
มีเท่าไหร่ก็ไม่เหลืออาหารมันก็ชอบด้วย
ใช่ไหม อืมชอบไหม
ชอบ
แต่อาหารอาหารข้นนี่เราเราไม่ได้สลับกับหญ้าอะไรเลยนี่แต่ละวันนี่
ไม่
ไม่เลย
นี่จะจะเริ่มแล้วนะจะเริ่มเอามาขนพวกนี้นะนะตอนเล็กๆอ่า
อ๋อตอนนี้เหรอจะเริ่มเอาอาหารข้นมาให้กินละ
จะแยกแยกออกไปแล้วก็เริ่มอาหารขนมัน
เออ อืมให้มันให้มันให้มันผิวสวยๆหน่อยให้มันโตๆสักหน่อย
ขนให้อ้วนนะ อ่าก็จะ เริ่มจะได้ขายแล้วไง
อืม
ต้องปล่อยออกแล้วบ้างนะ
อืม
ตัวเล็กตัวผู้
แล้วแล้วแล้วตัวนี้เขาก็อ่าเริ่มขุนนี่อายุประมาณสักเท่าไหร่ดี
ก็สามเดือนสี่เดือนหย่านมนี่แหละ
อืม
หย่านมแล้วก็ไปขุนออกไปขุนเลย มันสวย
อืม มันจะสวยใช่ไหมถ้าขุนแล้วนะ
มันสวยอ้วน ส่วนมากเราเราส่วนมากเราไม่ค่อยได้ทำหรอกเขาจะขายหมดก่อน
อืม อืม
<laughs> ลูกค้ามาขอแบ่งไปหมด
ยังไม่ได้ขุนเลย
อืมยังไม่ได้ขุน
ทีนี้คุณลุงแพทย์อ่าส่งส่งไอไปทางไหนบ้างแพะเราเนี่ยส่งไปทางไหนบ้าง ส่งไปไกลไหมใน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 เมืองเลยนี่ไหมหรือว่าต่างจังหวัดก็มี
ในเมืองเลยต่างจังหวัดก็ อุดร
อืม คนที่โทรคนที่สนใจเอาไปเลี้ยงต่อนี่นะ
อุดร อ่า เอราวัณ เมืองเลย
อืม
หนองคายก็มี
หนองคายก็มี
ไปเยอะอยู่เพราะว่าเราทำมาหลายปีแล้วไง
อืม
ก็
วิธีการเลี้ยงทั่วไป
ถามเขาเข้ามาเวลาเขามาเขาก็ถาม
ตอบเขาว่ายังไงทีนี้ ตอบเขาว่ายังไง
ถามว่า ดูแลยังไงเอาอะไรให้กินทำไมสวยจังนะ
ครับ อืม
อืมเพราะว่าเราถ้าเลี้ยงให้มันอ้วนๆมันก็จะสวย
อืมแล้วแล้วเอ่อเอ่อคนที่เอาไปเลี้ยงต่อนี่ก็ให้กินอาหารเหมือนกับที่เราที่เราอันนี้นะ
อืมก็ให้กินเหมือนที่เราให้กินนี่แหละแนะนำให้เขา
อืม ฟาร์มฟาร์มเราตั้งอยู่ที่ที่ไหนครับคุณลุงแพทย์ บ้านอะไรนะตรงเนี้ยของเราน่ะ
บ้าน วังแท่นศรีสุวรรณ
บางแท่นศรีสุวรรณ
บ้านเส อ่า
เอ่อ บ้านศรีสุวรรณบางแท่น
ครับ ถ้าอยากมาดูมาศึกษา
ก็ติดต่อ
ก็ติดต่อมาเลยครับมาดูก็ได้อยู่ใกล้ๆแถวเมืองเลยเราก็เยอะเหมือนกันอยากเลี้ยงใหม่
อืม
เริ่มเลี้ยงกันอ่ะ แล้ว
ก็มาสอบถามคุณลุงแพทย์ได้เลย
อ่า เออวันนั้นมี ท่านรองอะไรนะจะก็อยู่ผ้าแพร
อืม
แกติดต่อมาว่าจากแกมาดูแล้วแกไม่ไม่เจอไง
อืม
แกเลยกลับบอกว่าจะมามาดูใหม่
อืม
ยังไม่เห็นมาเลย ถ้าเขาก็ดูนี่แหละดูเรานี่อ่า
อืม
ถ้า ช่วงนี้มาได้นะว่างแล้ว
ว่างแล้วเกี่ยวข้าวเสียวเกี่ยวปลาเสร็จแล้ว
อ่าเสร็จจาก อ่า เกี่ยวข้าวกับปลาเสร็จแล้วว่างแล้ว
อืม ว่างแล้ว
ไปอยู่กับแพทย์ตลอดต้องหา อาหารให้กินดูแลอยู่นี่แหละไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหน
ช่วงนี้ไม่ได้ไปไหน
ข้าวก็ไม่เกี่ยวแล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับ มาได้เลย
ได้ไปหาปูหาปลาที่ไหนไหม
ไม่หากินไม่เป็น
<laughs> กินไม่เป็น
<laughs>
อ่ะติดต่อเข้ามาที่ฟาร์มเราเลยเนาะบ้านศรีสุวรรณวังแท่น
ครับ หนองแท่นศรีสุวรรณ
ตำบลผาน้อย
ครับตำบลผาน้อย
อำเภอวังสะพุง
วังสะพุง
คุณพ่อแพทย์นะครับ
หาไม่ยากหรอกครับ
คุณลุงแพทย์นะครับก็เส้นทาง
เพราะว่ามีที่เดียว
อืม
ถ้าเข้ามาในหมู่บ้านนี้เลี้ยงฟาร์มแพะอยู่ตรงไหน
เส้น มีฟาร์มเดียวนี่แหละ
รู้ฟาร์มเดียวรู้หมดเลย
อืม วันนี้ขอบคุณคุณพ่อแพทย์คุณลุงแพทย์มากๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับข้อมูล จากนารินฟาร์มนะครับติดตามสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เลยอ่าได้ที่อ่าคุณลุงแพทย์ได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอบคุณนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกที่เยี่ยมชมอยู่ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ